เมื่อชาวเน็ตแชร์สิ่งที่ปกติในประเทศตัวเอง แต่แปลกประหลาดในประเทศอื่นๆ เมื่อเร็วๆนี้มีกระแสบนโลกออนไลน์เริ่มจากผู้ใช้ TikTok นามว่า Nes Alive ได้เปิดประเด็นว่ามีอะไรบ้างที่ดูปกติในประเทศของคุณ แต่ดูแปลกสำหรับประเทศอื่นๆในโลก พร้อมกับโชว์ว่าในแคนาดา เขาเอาถุงนมใส่เหยือกไปทั้งถุง จากนั้นก็ตัดถุงและเทนมลงแก้ว จากคลิปนี้ชาวเน็ตจากประเทศอื่นๆ ต่างรู้สึกถึงความไม่ธรรมดา ตั้งแต่การเอาถุงนมใส่เหยือก แล้วก็ใช้มีดตัดถุงและเทนมลงแก้ว และนี่คือสิ่งที่ชาวเน็ตใน TikTok ต่างแชร์สิ่งที่ดูปกติในประเทศตัวเอง แต่แปลกประหลาดในประเทศอื่นๆ หนึ่ง ในนอร์เวย์ พ่อแม่จะทิ้งลูกๆเอาไว้ข้างนอกบ้านให้งีบหลับ แม้ว่าจะมีอากาศที่หนาวเย็น โดยเฉพาะที่ร้านอาหาร ไม่ใช่เรื่องแปลกที่คุณจะเห็นเด็กนอนอยู่ในรถเข็นข้างนอกร้าน สอง ภาพการทักทายแบบจมูกชนจมูกในสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ สาม ในสโลวาเกีย เราเก็บปลาเป็นๆที่ซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ต เอาไว้ในอ่างอาบน้ำก่อนคริสต์มาส ส่วนหนึ่งเพื่อชำระล้างตัวมันให้สะอาด สี่ ในเดนมาร์ก ถ้าคุณอายุ ยี่สิบห้า แล้วยังไม่แต่งงาน เมื่อถึงวันเกิดคุณจะถูกมัดเอาไว้กับเสา แล้วถูกพ่นด้วยอบเชย แต่ถ้าคุณอายุ สามสิบ มันก็จะกลายเป็นพริกไทยแทน ห้า ขนาดแก้วน้ำอัดลมที่ใหญ่โตมโหฬารในอเมริกา ตัวอย่างเช่นแก้วโค้กขนาด สี่สิบสี่ ออนซ์ ส่วนยุโรปจะมีการควบคุมปริมาณน้ำตาลเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว หก ในอาร์เจนตินา เวลาที่คุณเรียนจบมหาวิทยาลัย เพื่อนๆกับครอบครัวของคุณจะเอาไข่ แป้ง น้ำมัน เครื่องปรุงอาหารอื่นๆ ปาใส่คุณเหมือนเป็นการเฉลิมฉลอง เจ็ด บ้านของชาวฟินแลนด์มีห้องซาวน่า แปด ชาวรัสเซียมีพาสปอร์ตสองเล่ม เล่มหนึ่งสำหรับใช้ในประเทศโดยพื้นฐานแล้วเหมือนกับบัตรประชาชน อีกเล่มก็คือหนังสือเดินทางระหว่างประเทศ เก้า ในสวีเดนคุณสามารถใช้ Google ค้นหาเกี่ยวกับบุคคลได้ตั้งแต่ชื่อนามสกุล วันที่เกิด สถานที่อยู่อาศัย รถที่พวกเขาใช้ รายได้ที่พวกเขาได้รับ มันอิสระสำหรับคุณ สิบ ทุกอย่างในสวิตเซอร์แลนด์ต้องได้รับการแปลอย่างน้อย สาม ภาษา โดยที่นี่มีภาษาประจำชาติ สี่ ภาษาได้แก่ เยอรมัน ฝรั่งเศส อิตาเลียน และเรโตโรแมนซ์ ที่ยังมีคนกลุ่มเล็กๆใช้อยู่ สิบเอ็ด ในสหรัฐอเมริกาใช้ธนบัตรดอลลาร์ที่มีเฉดสีเดียวกันหมดทุกจำนวนเงิน ในขณะที่ประเทศอื่นๆจะใช้สีธนบัตรที่แตกต่างกัน สิบสอง ฝรั่งเศสมีช่วงเวลาพักเที่ยงนานถึง สอง ชั่วโมง ตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายสอง ผู้คนส่วนใหญ่จะไม่ทำงานในช่วงนี้ รวมถึงไม่มีการเรียนการสอน ร้านค้าส่วนใหญ่ก็ปิดด้วย สิบสาม จีน เป็นประเทศที่กลัวแดดไม่แพ้ไทย แต่สิ่งที่คนไทยไม่กล้าทำเหมือนคนจีนคือการใส่หน้ากากกันแดดเพื่อลงเล่นน้ำบนชายหาด สิบสี่ ออสเตรเลีย เป็นประเทศที่ใช้คำย่อเยอะมาก ถึงแม้ในประเทศอื่นๆก็มีการใช้คำย่อ แต่ที่นี่มีการใช้คำย่ออย่างจริงจังกว่า สี่พัน คำ ในการใช้เป็นภาษาพูดในชีวิตประจำวัน สิบห้า ในอินเดีย วัวทุกตัวจะต้องไปลงทะเบียนทำบัตรประชาชนและมีรูปถ่ายติดบัตรเหมือนกับคน เนื่องจากสาเหตุด้านการดูแลสุขภาพ ด้านวัคซีนและการป้องกันการถูกขโมย และส่วนของประเทศไทยใครพอจะคิดอะไรออกว่าบ้านเรามีเรื่องอะไรที่แปลกประหลาดในสายตาชาวโลกบ้าง ลองมาเสนอในไอเดียกับคนอื่นได้เลยครับ